วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทของนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การส่งเสริมอัตลักษณ์ผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ในโรงเรียนมาตรฐานสากล ชื่อวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ กระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบเสริมทักษะการเรียนรู้แบบนำตนเองเชิงสร้างสรรค์ Creative Self-Directed Learning บูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ หนึ่ง ความสำคัญของนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในโลกที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและผันผวนในทุกด้าน นักเรียนจำเป็นต้องมีทักษะที่สามารถเผชิญ ตั้งรับ และปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้อย่างมีคุณภาพ ทักษะการเรียนรู้แบบนำตนเองเชิงสร้างสรรค์ หรือ Creative Self-Directed Learning เป็นทักษะสำคัญที่จะช่วยให้นักเรียนมีวิจารณญาณในการคิดวิเคราะห์ เลือกวิธีการแก้ปัญหา และวิธีการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสมกับความต้องการ และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อคุณภาพการเรียนรู้ นักเรียนที่มีทักษะการเรียนรู้แบบนำตนเองได้ดี จะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ดี และเก่งดีมีสุข สอง วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบเสริมทักษะการเรียนรู้แบบนำตนเองเชิงสร้างสรรค์ สอง เพื่อเสริมสร้างทักษะการคิดวิเคราะห์ และการคิดเชิงสร้างสรรค์สู่การออกแบบนวัตกรรม และกลยุทธ์ของการเรียนรู้ มุ่งสู่ความเป็นเลิศ สาม เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีวินัยใฝ่เรียนรู้ สี่ เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีทักษะการเรียนรู้แบบนำตนเองเชิงสร้างสรรค์ และนำไปสู่การปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันอย่างมีความสุข สาม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ขั้นวางแผน Plan หนึ่ง วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทักษะการคิดวิเคราะห์ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอง ศึกษาหลักสูตรและแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ สาม ครูแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้นำเสนอกิจกรรมการเรียนรู้แบบนำตนเองเชิงสร้างสรรค์ตามรูปแบบ สาม พี สี่ ครูในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยรูปแบบเสริมทักษะการเรียนรู้แบบนำตนเองเชิงสร้างสรรค์ตามรูปแบบ สาม พี ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นสร้างแรงบันดาลใจ P Passion ขั้นที่สอง ใช้กระบวนการเรียนรู้ P Progression ซึ่งประกอบด้วยการวางแผนให้พร้อมใช้กระบวนการเรียนรู้ ตรวจความก้าวหน้า และแสวงหาวิธีการใหม่ๆ ขั้นที่สาม สู่การสร้างสรรค์ P Production แบ่งเป็น หนึ่ง นำเสนอผลงานอย่างสร้างสรรค์ สอง แบ่งปันประสบการณ์เรียนรู้ สาม สู่การสะท้อนคิด สี่ รักการเรียนรู้ ขั้นดำเนินการตามแผน ดู ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ เพื่อใช้ในการวางแผน แก้ปัญหา ปรับปรุง และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนต่อไป ขั้นตรวจสอบ เช็ค หนึ่ง ตรวจสอบคุณภาพแผนการจัดการเรียนรู้ กำกับติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี สอง เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทักษะการคิดวิเคราะห์ ผลการแข่งขันทักษะวิชาการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ขั้นรายงานผลเพื่อปรับปรุงพัฒนา Action หนึ่ง สรุปและเขียนรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทักษะการคิดวิเคราะห์ ผลการแข่งขันทักษะวิชาการงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอง วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการแข่งขันทักษะวิชาการและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ร่วมกันนำข้อมูลไปวางแผนพัฒนา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในปีการศึกษาถัดไป สี่ ผลการดำเนินงาน ประโยชน์ที่ได้รับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น สมรรถนะด้านความสามารถในการคิดบรรลุค่าเป้าหมาย สาม ปีต่อเนื่อง มีค่าสูงกว่าค่าเป้าหมาย ผลการแข่งขันความเป็นเลิศทักษะวิชาการ เนื่องในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่ ระดับชาติ มีค่าร้อยละเพิ่มขึ้น จากตารางนักเรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของการมีวินัยใฝ่เรียนรู้ บรรลุค่าเป้าหมาย สาม ปีต่อเนื่อง ห้า ปัจจัยความสำเร็จ สถานศึกษา ครู นักเรียน ได้รับรางวัลสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ทั้งในระดับเขตพื้นที่ และระดับชาติ หก วิธีการประเมิน การประเมินผลของโรงเรียนรัตนบุรี ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบเสริมทักษะการเรียนรู้แบบนำตนเองเชิงสร้างสรรค์ บูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทั้งด้านผู้เรียน ครู ด้านหลักสูตร ตามเกณฑ์การวัดและประเมินผล เจ็ด การได้รับการยอมรับ หนึ่ง เป็นต้นแบบการแข่งขันคำคมพี่สอนน้องโรงเรียนธาตุศรีนคร สอง เป็นต้นแบบการแข่งขันคำคมพี่สอนน้องโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี สาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ศูนย์การเรียนรู้ศิลปะ สี่ โรงพยาบาลรัตนบุรี ด้านนักเรียนช่วยเหลือทางการแพทย์ แปด การเผยแพร่ หนึ่ง การจัดกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ และโครงการต่างๆ ที่นักเรียนได้แสดงออกต่อชุมชน สอง สื่อออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ รัตนบุรี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เฟซบุ๊ก โรงเรียนรัตนบุรี สาม การแข่งขันกิจกรรมทักษะวิชาการ หรือด้านอื่นๆ ในระดับสหวิทยาเขต ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และระดับชาติ สี่ การเป็นวิทยากรของครูและนักเรียนแกนนำ ห้า การรับคณะศึกษาดูงาน วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทของนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การส่งเสริมอัตลักษณ์ผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ในโรงเรียนมาตรฐานสากล